มันเป็นจังไดครับ
โนโนโน มันเป็นแมงแดงๆนะเจ้า
อ๋อ เป็นแมงแดงๆ แต่ว่าตัวมันนี่จะได้ แม่มันเนี่ยมันมาขบคันแต่คันว่า
ก็ว่าเนาะเจ้า น้อยขนาดนักเนาะ
เออเนาะ ขบเนาะ
เจ้า
เกือบเต็มขวด โอ้ เพิ่นนั่งเฝ้านี่ครับพี่น้อง เกือบเต็มขวดครับ เนี่ย หูเนี่ย พู้นน่ะ
ออกกำสามตัวก็มีเด้อ
พู้นน่ะ โอ้ ผมมาอักเอาอยู่นี่ครับ เพิ่นบ่บอกเฮาแหม โอ้ย พู้นน่ะ
พู้นแล้ว โอ้โห
โอ้
ออก โอ้โห ออกหมดแล้ว
ไอ้ตั้มก็สิมาไป
ไป ไป ไปไหน ไปใส่
เอากระทะมาขั่ว
ขั่วเลยตัว
<laughs>
ก็สวัสดีครับ มาพบพ้อผมแล้วครับ บ่าวไทบ้านอีสานเหนือครับ มื้อนี้ฝนแรกครับ สิมีเป็นแมงมันครับ ออกมามื้อนี้ครับ มาเก็บกัน มาลุ้นกันครับ มื้อนี้ครับ มันสิได้หลายปานใดครับ มาเบิ่งกันครับ ตอนนี้กำลังออกเลยครับ ม่วนๆ กันครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บแมงมันนำกันนะครับพี่น้อง
สักทีหนึ่งทีสอง
ก็บ่ฮู้ว่าสิออกหลายปานใดครับ ก็ฝนแรกครับ มันก็พอซุ่มๆ นี่แหละครับ อาจสิมาชุดแรก อาจสิมีชุดสองอีกก็ได้ครับ
เออ เก็บอย่างเดียว พุ่นน่ะ ป๊อด ออกหลายกันเนี่ย แมงมันครับ นี่ เว้ย พุ่นน่ะ เก็บเอา เก็บเอา โอ้ ตาย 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 พุ่นน่ะ เนี่ย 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 แซ่บครับ แมงมัน แมงมัน เฮ้ย เออ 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 ตอดกู
เออ
ผู้สาวก็มาเก็บนำ น้องพูนมาเก็บมื้อนี้ คนลำปาง เออ โอ้ เออ เออ กัดขากู เออ เออ เก็บเอา เก็บเอา โอ้ ไตออก
บ่แหละ
ได้กี่ตัวแล้ว ฮะ โอ้ เกิ่งขวด หนักอยู่ หนักอยู่ โอ้ สุดยอด หายไปไหนแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่ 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 นี่ครับพี่น้อง มาแล้ว แม่ตัวน้อยหน่อยครับ อันตัวสีแดงๆ สีตัวน้อยน่ะ โคตรคันเลยครับ มันจะกัดเฮาครับพี่น้อง อื้อหือ ว่ามันมดแดงไฟครับ นี่ นี่ กำลังออก กำลังออก เอามาเอา นี่ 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 มือ ไปเบิ่งทางพุ่นก่อน ได้บ่ ได้บ่ครับคุณ ฮะ ไหน เบ้ยเนี่ยออกมาน่ะ เบ้ยได้เป็น เครื่องขวดแล้ว นี่เก็บมันจะบินน่ะ
ขึ้นขนาดครับพี่น้อง
ว้าวสุดยอดนี่บินแล้ว เบ้ยอร่อยทอดแกมเรา
มันออกมาติกๆเลย
พอสมหน้าแล้ว ใครนี่ <laughs> มือนี้มาซองครับ โอ้แมงมันออกครับมือนี้
เมาเหล้ากับเมาเนี่ย
<laughs> ถ้าไม่ร้อนนี่หล่อเลย โอ้โห ออกนัก ออกหลายแล้วพี่น้องเก็บ มึงดูใช่ล่ะ
มาตัน
เก็บประทันมาทันพี่น้อง นั่นเปล่า เก็บประทันเก็บ
เก็บก็
ปิดก่อน จดใจจ่อมากเลยครับ ผู้สาวมักแมงมัน น่ะขึ้นมาแล้ว นี่ ป๊าดอย่าไม่ได้กัดเด้อตัวขาวๆนี่ ว่ามันหมดแดงไฟครับพี่น้อง โอ้ยตอดขั้นเติบถ้าเก็บอยู่นี่แขนปวกไปแล้ว <laughs> ว่าสั่นว่า ปวกอีหลี น่ะขึ้นมาแล้วเทียนลมนี่ฮอด ผู้ถ่ายเก็บ ได้ประมาณ 2-3 ขีดแล้ว รวมกันแท้ๆก็หลายขีดอยู่ พอได้ขัวได้ต้มเอ้ยขัวต้มพอได้ขัวได้แก้ม <laughs> บื้อ ไต่เทียนเอาครับ นี่ออกมาหน่อยนี่ เก็บเอา นี่ เก็บเลยมันสีบินนั่น เก็บ นี่โอ้บินแล้ว ทำสองเลยก็ได้ เอ้ยหัก สลัดจะไร
สลัดเนี่ย
สลัดปีก
สลัดเนี่ยอันนั้น มันก็มันสลัดปีกนะมันก็
มันจะบินนะกะ
ไม่มันสลัดแม่มันคว้าง
ใส่
มาเฮ้อ
โอ้ของมันนั่นเลยอ๋อหลูอันหลูเอาหลู
หลูของนาง
คุณมาเก็บครับวันนี้ เก็บแมงมัน เก็บแมงมันโอ้โต โอ้บินแล้วนะ โอ้โหโอ้ยขาทำกู บ่ละ เนี่ย เอ้ยสุดยอด มันเป็นยังไงครับ
หนู ไม่เป็นแมงแดงๆนะเจ้า
อ๋อ เป็นแมงแดงๆแต่ว่าตัวมันนี่จะได้แม่มันเนี่ยมันมาคบคันแต่คันว่า
ก็ว่าเนาะเจ้าน้อยขนาดนักเนาะ
เออเนาะครบเนาะ
เจ้า
ไหนๆ พอแล้วแผลที่โดนขบ
บ่ไหว ป้า <laughs> แดงแล้วเจ้า
มดแดงไฟเลยเนาะ คือจั่งมดแดงไฟนะครับพี่น้อง ผมกระโดดนี่แหละครับ เบิ่งแขนผม โอ้ มึงได้อยู่ประมาณจะเกือบโลแล้วครับพี่น้อง
เจ้า
หูนั่นยังว่าม่วน แต่หูนี่ยังบ่ม่วนวะ
โอ้ย มีสาวจ้ะ
เป็นไงนี่ ตั้งนี่ เป็นไงครับ เป็นไง โอ้โห นั่งเฝ้าแมงมันเด้นี่
หูใดมันออกนี่ไผบอกเนี่ย
ฮะ ได้กี่ขีดแล้ว
มาเยอะ
หมกเอี้ย
3 ขีด
โอ้โห เกือบเต็มขวด โอ้ เพิ่นนั่งเฝ้านี่ครับพี่น้อง เกือบเต็มขวดครับ เนี่ย หูเนี่ย พูดน่ะ
ออกกำสามตัวก็มีเด้อ
พูดน่ะ โอ้ ผมมาอักเอาอยู่นี่ครับ เพิ่นบ่บอกเฮาแหม โอ้ย พูดน่ะ
พุ่นแล้ว โอ้โห
โอ้
ออก โอ้โห มันออกพุ่นแล้ว
ไปตำกันสิมัดไป
ไป ไป ไปไหน ไปใส่
เอากระทะมาขั่ว
ขั่วเลยตัว มา
ดังไฟ ดังไฟ กินนี่กะ เนี่ยครับ หมดบ่อยู่ อยู่กะ หมดอยู่กะ
บ่อยู่บ่มา
<laughs> ลูกมันก็พร้อมจะกินแล้วเนี่ย
หมดก็เมา ถ้ามาก็เบิกตังค์ให้เพิ่ม
พูดนะ พูดนะ พูดนะ
ไหน
พูดนะ โอ้ย บ่เล่น บ่เล่น
โอ้โห
แม่มันสิตัวหน่อยเด้อ ลูกมันก็
ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว อู้หูย อุ้ย สวัสดีชาวโลก ยูฮู ยูฮู ทำอะไรกันอยู่ โอ้ย บิน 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 โอ้ย แมงมัน แมงมัน นี่ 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 แซ่บ
เล่มใหญ่
แป๊บมี
นะ
เออ สลับละ ได้เมียมาละ ไม่ได้เก็บละ แมงมันนี่ เดี๋ยวเก็บ
โอ้ย
เก็บถอบปุ๊บ
โอ้ย
เดี๋ยวเก็บ เก็บ
หมดกระขา
แมงมันนี่ เดี๋ยวซอง
ซองอึ่งบ่ได้กัน
ฮะ
ซองอึ่งบ่ได้กัน
อึ่งกับซองอยู่
มีก็ไม่ในตั๋วเนี่ยไปซองไป ตีบอดนั่นมีหันตั๋วเนี่ยไป
ออฟ ออฟไปอยู่ที่ขุยบอดผู้แหนมใหญ่
หนักแล้ว
เฮ้ย มันเริ่มออก โอ้ ได้เป็นโลมันนะ
ไปแล้วบอกบอดเอ้ย
รอมันสะบัดปีกก่อน
ทำยังไงครับวันนี้
ก็ต้องคั่วครับ
ต้องคั่วใช่ไหม
คั่วเกี๊ยะแล้วพอตอนสะบัดปีกตึ๊ดหันเนาะ
โอ้โห มันสะบัดปีกครับ มันสะบัดปีกครับพี่น้องโอ้โห
โอ้โห
หนัว
ก็ต้องเก็บมาสะบัดแม่มันเนี่ย เนี่ย เห็นนะ
อ๋อ
ดูหน้ามัน
อ๋อ
ใส่ขวด
ออกมาแล้วนะ เก็บ เก็บ เก็บ
ออกมาอีก
อ้า อร่อยแซ่บ มันหยาดเขาเหรอบอกที่
แบบนี้
ออกมาแล้วเนี่ย โอ้โห
นี่ จี
ไต่เทียนเอาเลยตัวนี้ นี่ โอ้ย แซ่บ แซ่บ โอ้ย กินดิบเลย นี่ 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 มันขี่ไก่คือ
กองนี้ก็มั้ง
เอ๊ะ
จิ้มตรงนี้แม่
มันได้นักแล้วนี่วะ ป้าตัวเกินขวดแล้วนี่
<laughs> บ้าไปเลย
เอาน้อยๆเดียวนี่
ถึง
โอ้ครบกู
หัวออกมาไม่รีบไม่รีบ
บื้อ คักเพิ่น โอ้โหลูกสาวน้องหยาดผู้สาวแล้วสั่นบ่ได้กิน นี่แหละครับโอ้โหเบิ่งขาดู กัดขาผมครับโอ้ยแสบขั้นเบิดพุ่นน่ะ
แม่มันนักอยู่
แม่มันนี่โคตรกัดเจ็บเลยครับว่ามันมดแดงไฟครับพี่น้อง พุ่นน่ะ เอ้ย ออกมาแล้วออกมาแล้วเก็บเอาเก็บเอาทอดหัวแซ่บ นี่ แมงมันครับ ลักษณะนี้นะลักษณะนี้นะครับแมงมัน <laughs> รู้จักไหมครับ เก็บเอา โอ้ยคุณน่ะ ไหนมั้งเนาะ โอ้เกือบเต็มแล้ว เกือบเต็มขวดแล้วครับพี่น้อง เก็บเอาเก็บเอา โอ้ย คุณน่ะ เอ้ย นี่ครับพี่น้อง ออกมาเรื่อยๆครับ ฝนตกกับบ่ตกบ่พอสิว่าเป็นตะออกดอกมื้อนี้ จักจังไดมันหาออก ดินก็ยังแห้งอยู่เด้นี่เนาะ นี่เก็บได้หลายขีดแล้วครับ แล้วลุ้นครับมันสิได้จักขีดนี่ หุมนี่หู้นี่ คือสอดแจ้งหมดที่กูสิออกเบิดนี่ สิทนอยู่ได้บ่บุนี่สิไปรับนอนก่อนแล้วนี่
หมูเก็บให้ละ
จะไปไหน
กันแล้วเอาซอยบุรี
เนี่ย
โอ้โหมาเก็บอีกกัน
นี่นะเอ้ย เบ้ยพี่น้อง เบิ่งเขาได้3 ขวดครับ ก็บ่เต็มดอกขอนแน่ก็ได้อยู่รวบรวมกันแล้วก็ได้ประมาณเกือบกิโลครับ เกือบโลเกือบโล ผมเลยน้อยเดียว แต่เขาได้หลายอยู่ มันมีอยู่3ปองครับเดี๋ยวเราหลุนไหม จัดไปครับ เสียบอด แห้งลำปาง <laughs> หัวอย่างเดียว
เสียเสียหนึ่งมัน
เสียแมงมัน สำเนียงด้วยครับพี่น้องไปหารับพานอนขวากินดีกว่าแซ่บผู้สาวพุ่นนี่ก็นั่งเก็บได้เป็นประมาณเครื่องขวดนี่แหละวะ
น้องครัวกัน
ไปคว้าไปคว้าไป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 ยังหยังเด้อ จะคว้าสุกกว่าหมูนี่ โอ้ก็คักอยู่ได้กินก้อนหมูแล้วปีนี้นะแมงมันนะเฮ้ยยายใบแซ่บเพียงนี่ แซ่บบ่
แซ่บ มันดี
มันดี <laughs>